ใครที่มีความเชื่อเรื่องถ้าข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วดวงชะตาจะเปลี่ยนบ้างเชื่อเนาะหลายๆคนเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราข้ามน้ำข้ามทะเล
ตามความ
อยากให้ดวงเปลี่ยนก็ให้ข้ามน้ำข้ามทะเลจากร้ายกลายเป็นดีเป็นช่วงดวงตกค้าขายไม่ดีหรือมีปัญหาต่างๆ
ใครที่ ให้ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา
ไปในที่ใดก็ได้ที่แบบไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้ดวงชะตาเปลี่ยนดวงชะตาดีขึ้นก็มีโอกาสได้ไปรู้จักที่ที่หนึ่งเมย์เป็นคนศรีสะเกษนะคะทุกคนมีโอกาสได้มาเที่ยวที่อุบลก็คือได้มารู้จักที่ที่หนึ่งก็คือวัดดอนธาตุที่จังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอพิบูลมังสาหารวัดอยู่กลางเกาะกลางแม่น้ำทุกคนเราจะต้องข้ามเรือแพไป
ช่วงวันหยุดยาวมี ซึ่งบังเอิญมาก จะเป็น ซึ่งทางวัด
มีบริการด้วยคือข้ามเรือแพฟรีเลยนะคะทุกคนและช่วงที่เมย์ไปเป็นช่วงเข้าพรรษาคนไปทำบุญกันเยอะมากบูชาธูปเทียนซื้อน้ำไปถวายที่วัดได้นะคะที่วัดได้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศแม่น้ำมูลนะคะรอบๆคนไปกันเยอะมากเป็นช่วงเทศกาลทำบุญกันเนาะเข้าพรรษาไปถวายเทียนต่างๆว่าวัดดอนธาตุนะคะที่พิบูลมังสาหารเป็นวัดอยู่กลางเกาะกลางแม่น้ำเลยตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะทางเข้าวัด
เราสามารถ ตัวนี้ทุกคน ชื่อ
คือสวยมากค่ะทุกคนสงบเย็นมาก